โอเค เดี๋ยววันนี้มาทำงานกันนะครับ เดี๋ยววันนี้มาไลฟ์ ปรับแต่งภูมิทัศน์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ ก็ช่วงปีใหม่นะ อากาศดีครับ ก็หยุด หยุดไปพักหนึ่งนะ การทำงานตรงนี้ สองสามเดือนได้นะ ช่วงนั้น ก็คือมันมีการทำถนนนะ เดี๋ยววันนี้เราก็ต้องมาปรับภูมิทัศน์ใหม่หมดเลย ตัดต้นไม้ปรับแต่งร้านตรงนี้ใหม่หมด อ๋อ นี่ก็เป็น ชื่อเดิมของเขานะ ชื่อเดิมของเขา มาดู ก็คือทำถนนนะ มันก็คือต้อง หมดเลยอะ ตรงเนี้ย จากที่เป็นลานจอดรถนะ เราก็รื้อออกใหม่หมดเลย ด้านนี้ด้านหน้าตอนแรกมันเป็นที่จอดรถหมดเลยนะครับ อันนี้มันก็ต้องขุดเป็นบ่อนะ ให้มันเป็นทางน้ำ เดี๋ยวเราจะมาทำสวนตรงนี้นะ ปลูกต้นไม้ทำสวนกันครับ ปรับภูมิทัศน์เมื่อวานก็ปรับไปได้ครึ่งแล้ว นี่ก็ตัดต้นไม้ออกด้านหน้าหมดเลย เดี๋ยวดูวันนี้ว่าจะทำอะไรได้บ้าง อันนี้ก็ตัดแต่งต้นไม้ไปได้เฉพาะหนึ่ง เดี๋ยวปรับสายน้ำประปงประปาตรงนี้หมดเลยนะ บานเลย งานอีกเยอะครับ ปรับภูมิทัศน์ปรับงาน แต่มันก็ได้ดีได้ถนนมาฟ้างขึ้นครับ ทำ ตรงนี้เป็นไหล่ทางก็น่าจะให้ลูกค้าจอดได้นะ ไหล่ทางนี้ก็ให้เขาเกลี่ยไปหมดแล้ว บริเวณนี้ บรรยากาศครับ บรรยากาศหน้าร้าน เดี๋ยวเรามาปรับต้นภูมิทัศน์ใหม่หมดเลยนะ ตอนนี้ก็เป็นต้น เขาเรียกอะไรอะ ต้นมะกอกน้ำนะ ทั้งหมดเลย เลยตั้งเป็นมะกอกเฮา เดี๋ยวมาปรับด้านหน้ากันก่อนแล้วกัน เยอะครับงาน ทำคลิปให้ดูเรื่อยๆครับ ทำวิดีโอรันเผื่อใครจะได้ประสบการณ์ เอาไปปรับปรุง สถานที่หรือเป็นไอเดียที่ดีๆนะ ก็มาแชร์ประสบการณ์กันครับ จากที่ตรงนี้เป็นพื้นดินเลยนะ ก็คืนหลวง ไม่ได้คืนหลวงมันเป็นที่ของเราเนี่ยมันก็สามารถที่จะ โถมได้ทั้งหมดนะเป็นที่จอดรถตรงนี้แต่เผอิญก็ทำเขื่อนตรงนี้เราก็เลยให้เขาขุดเป็นคลองไปตรงนี้ แต่เราค่อยมาปรับทำใหม่แล้วกัน มันก็ไม่ได้เรื่องยากอะไร ปรับภูมิทัศน์ใหม่ ทำใหม่ คืน ก็เป็นบ่อน้ำ เดี๋ยวตรงนี้ว่าจะทำเป็นน้ำพุไปเลยนะแล้วก็ต้นไม้มาลง ในบริเวณบ่อพวกนี้ครับ ก็มันให้เราก็สร้างไอเดียใหม่อีกแบบนึงนะเปลี่ยนแปลง ก็เปลี่ยนไปตามสถานะ ก็ได้เปิดหน้าร้านให้มันโล่งไปด้วยนะ ก็โอเคไม่ได้มีอะไรเดี๋ยวด้านบนตรงนู้นเดี๋ยวตัดต้นไม้ออกให้หมดเลย ให้ ขึ้นไปนั่งชมบรรยากาศชั้นสองได้ เดี๋ยวต้นไม้มาลงครับ บริเวณนี้ครับ ได้หมดนะ <laughs> โจโจ้ โอเค ก็เพื่อนบ้านครับข้างๆทักทายกันตามภาษา โอเค ทำไมทำไม ก็โอเค เดี๋ยวตรงนี้เราถางทำให้สะอาดนะครับคลองน้ำตรงนี้ ต้องลงไปแก้ไข ปรับให้เป็นหินให้หมด แล้วก็ได้ถนนที่ดีใหญ่ฟ้างขึ้นครับสวยสะอาด ได้อย่างเสียอย่าง เราต้องมาปรับทำใหม่หมดเองอีกนะครับตามบรรยากาศนี้ในภูมิทัศน์ทั้งหมด อืม ได้บรรยากาศสวยๆ สะอาดขึ้น ร่มรื่น ลูกค้ามาได้ก็พักผ่อนสบายๆมุมสามร้อยหกสิบองศาตรงนี้นะ ร่มเงาเงียบสงบ สบายต้นไม้ ก็บ่อบัวเราก็มีอยู่นะข้างใน ก็ตัดให้เหลือต้นไม้ต้นเล็กๆเท่านี้ ทำเป็น รั้วไปเลยในตัว เดี๋ยวไปดูบ่อไอ้นี่กันดีกว่า บ่อบัวเป็นยังไงมั่งสภาพ อืม นี่อบต.ช่างแล้วก็ดินเข้ามาถมข้างในให้นะตรงนี้ เปียกน้ำอะไรวะเนี่ย ชื้นไปหมด อ๋อผมเปิดสายยางน้ำไว้ น้ำก็ได้ปล่อยชื้นไปทั่วไปหมดแถวนี้ ดงทูบเข้ามาแทนที่นะครับดอกบัวครับจะไม่เห็นแล้ว แนวนู้นแล้วนะ บ่อบัวเดี๋ยวมาปรับภูมิทัศน์กันหมดเลยทั้งเนี้ย ผมไล่ทำหมดเลย อืม เปลี่ยนแปลง ปลาก็จะมาเล่นน้ำน้ำมันไหลออกทะลุกันได้หมดบ่อปลาตรงนี้ พาชมครับบรรยากาศสวยๆพักผ่อน เข้ามาคุยเข้ามาทักทายกันได้ครับ ตอนนี้ ผลไม้ก็เริ่มออกแล้วนะตอนนี้อะไรนะเขาเรียกมะม่วงก็ออกแล้วพุทรานี่เยอะมาก อืมโหปลาเดี๋ยวผมจะจับยังไงดีปลาพวกนี้ จับย้ายบ่อนะ ต้องย้ายบ่อเขาไปอยู่อีกบ่อนึง แต่ก็ปล่อยไว้ก่อนนะเป็นปลาคาร์ฟนะ ปลานิลปลาตะเพียนปลากระแหทอง มีไปทั่ว น้ำมันไหลไปทางไหนงง ผมเปิดน้ำไว้เหรออ๋อเปิดไว้ ช่วงถนนนะครับเดี๋ยวเราก็ เกลี่ยปรับเปลี่ยนใหม่หมดนะ มาดูบรรยากาศภายในกันนะ อันนี้ก็ปิดซ่อมแซมอยู่นะก็คือ เรื่องไม่ได้ปิดซ่อมแซมหรอกปิด รอ ปรับปรุงทางเข้าออกให้มันเรียบร้อย ไม่ให้ลูกค้าเข้ามานั่งแบบร่มรื่นบรรยากาศ จัดสรรใหม่ เดี๋ยวมาไล่ตัดต้นไม้ตัดเพิ่ม เฮ้ย โอ้เพื่อนมาอีกแล้ว ไอ้ วิ่งจูดไปนู่น ก็ต้องตะข่ายล้อมอีกด้านหนึ่งตรงนู้น ไปทั่วล้อมตรงนี้ไปตรงนู้น เขาก็มาหาปลากินนะนะ เพราะในบ่อปลาเยอะ เขารู้ทางหนีที่ไล่นะวิ่งจูดไปนู่นเลย โอเคมาทำงานกันดีกว่าเดี๋ยวผม ทำคลิปตรงนี้ไว้ให้ดู บรรยากาศสบายสบาย โอเค เพราะไฟแสงอาทิตย์พวกนี้โซล่ามันไม่ได้แดดมันก็ไม่สว่างนะเดี๋ยวต้องตัดกิ่งไม้ที่บังแผ่นโซลาร์เซลล์ ปรับเปลี่ยนใหม่ปรับ ฝนมันไม่ตกแล้วก็ช่วงเวลาปรับละต้นไม้เขาเริ่มเขียวโตแล้ว เขียวชอุ่ม อืม เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดไปด้วย ทำคลิปดูสนุกสนุกลง YouTube ไปครับเพลินๆแบ่งปัน ไอเดีย ทำสวนจัดสวนกัน ทำเองได้ไม่ต้องพึ่งใคร ไม่ต้องง้อถ้ามีแรงทำ ทำตามที่เราชอบนะครับ เราชอบแบบไหนเราก็จัดแต่งสวนเราตามนั้นเลย ตามไอเดียสมัยใหม่ เด็กรุ่นใหม่ก็ชอบแบบไหนก็จัดให้ โอ้ย นะบรรยากาศก็ตามนี้เลย น้ำเปลี่ยม เราเปิดน้ำเข้ามา ตอนนี้เขาก็ลอกคลองน้ำมันก็ดีขึ้นนะเราก็ดูดน้ำเข้ามาเลย ก็คือเนื้อน้ำพวกนี้ก็น้ำในบ่อนะน้ำธรรมชาตินะที่บ่อคลอง มา มาชมบรรยากาศสบายสบาย ทั่วๆต้นไม้ใหญ่ก็เยอะแล้วเดี๋ยวก็ต้องตัดบ้างนะมันใหญ่เกินนะบางทีเราก็กลัวล้มนะ เจอลมเจออะไรมันก็ อันตรายต่อลูกค้าหรือใครเดินมาผ่านไปแถวนี้ ต้องไล่ตัดออกบ้างครับตัดแต่งกิ่งบ้าง ให้อยู่ในสภาพที่ ปลอดภัยอ่ะ เพราะหน้าฝนเขางามขึ้นมางามมากอ่ะงามมาก โตเร็ว อืม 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 โอเค สวัสดีครับทุกท่าน โอเค เข้าใจตามนั้นครับ เดี๋ยวผมจะทำงานแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน ชมคลิป รับคลิป ดูคลิปกันไป ปรับสภาพโครงสร้าง คาเฟ่ สวน พร้อมอยู่ในนี้ เอาไว้พักผ่อนครับ พักผ่อนหย่อนใจ ยามเหนื่อยยามเบื่ออะไรมาก็นั่งพักผ่อนครับ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะ มันก็อยู่บริเวณกรุงเทพนนทบุรีปทุมครับแค่นี้เอง เส้นถนนราชพฤกษ์ไม่ไกลครับ วิ่งเข้าจากกรุงเทพมาก็ไม่ไกลครับ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วครับ จากตลิ่งชัน เส้นราชพฤกษ์วิ่งผ่านอุโมงค์มาเลยนะ เส้นราชพฤกษ์มาพักผ่อนกันครับ สบายๆ บรรยากาศร่มรื่น เดี๋ยวร้านเปิดวันไหนเราจะแจ้งไปทางเพจอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราทำคลิปให้ดูด้วย ลงทาง TikTok YouTube Facebook ให้รู้ว่าเปิดช่วงไหนอีกรอบหนึ่งนะ เขาทำถนนมา สามสี่ เดือนน่ะ เกือบครึ่งปีอ่ะ เราก็เลยปิดร้านไปเลยครับ ปรับปรุงร้านใหม่ไปด้วย ก็คือต้นไม้ ตอนนี้ต้องมาให้พนักงานช่วยกันตัดแต่งกิ่งเต็มไปหมดครับ ค่อยๆไล่ทำไปครับ ความสุขครับ เพลินดีครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้แล้วกันครับ ช่องอ้ายนกพาเพลินครับ เป็นเพื่อนกันครับ ไว้ดูไว้แชร์ สิ่งที่เขาเรียกว่า เรียกว่าอะไรอะ แบ่งปันอะแบ่งปันธรรมชาติบรรยากาศ สิ่งที่เราไม่เคยคิดไม่เคยเห็นแล้วก็ได้ทำได้เห็น ก็ไม่มีอะไร แบ่ง แบ่ง ก็เรียกว่าแบ่งปัน ข้อมูลที่ดีๆต่อกันครับ ใครมีอะไรก็แชร์มาบอกกันได้ครับ จะทำตามหรือไม่ทำตามก็ว่ากันอีกที ไหนดีเราก็ทำ ไม่ดีเราก็ดูไว้เฉยๆ เปลี่ยนแปลง ใครชอบต้นไม้ธรรมชาติก็โอเคเลยครับ ร้านมะกอกเฮาส์เนี่ยยินดีต้อนรับครับ เดี๋ยวผมตัดแต่งกิ่งต้นไม้ มาดูกันครับ สวัสดีครับทุกท่าน ทำคลิปให้ดูเรื่อยๆ โอเค สวัสดีครับ ตามนี้เลยนะครับ โอเค ช่องอ้ายนกพาเพลินครับ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์กันไว้ครับ ดูครับ เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวผมไลฟ์สดเลยแล้วกัน วิธีทำปรับแต่งกิ่งต้นไม้ ปรับภูมิทัศน์ ปรับร้าน ปรับอะไรทำยังไง ติดตั้งไฟ ติดตั้งระบบ พวกเครื่องชงกาแฟ พวกอะไร การปรับแต่ง การชง การเสิร์ฟ การบริการยังไง ก็แนะนำกันเข้ามาได้ครับ แชร์แชร์กัน สวัสดีครับ